สวัสดีครับพบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับมาดูบรรยากาศท้องทุ่งนายามเช้า ช่วงฤดูกาลเก็บเกี่ยวนะครับ ที่พื้นที่ตำบลแขมอุทุมพรพิสัยศรีสะเกษนะครับนี่คือบรรยากาศนะครับ ฟ้าครึ้มๆนะครับที่ศรีสะเกษวันนี้นะครับ วันก่อนก็ตกปล่อยๆนะครับเมื่อวาน กลับมาจาก สุรินทร์นะตกในช่วงสุรินทร์นี่หนักเลยนะครับ นี่เป็น ฤดูกาลเก็บเกี่ยวของพี่น้องชาวนาที่นี่นะครับ หกโมงครึ่งนะครับตอนนี้ ก็จะมีหมอกบางๆนิดนึงนะครับ ก็ภาวนาอย่าให้ฝน มานะครับช่วงนี้เพราะว่าพี่น้องตากข้าวกันเยอะนะครับ วันศุกร์ที่สิบห้า นะครับตรงกับวันลอยกระทงด้วยครับวันนี้ เช้าๆนะครับพาทุกท่านมาดู บรรยากาศทุ่งนาแล้วก็วิถีชีวิตของ ชาวนาผู้ที่ตากข้าวผู้ที่ทำนานะครับ แต่ว่าเอาบรรยากาศนะครับวันนี้ให้ดูบรรยากาศเนี่ยน้องเขาตัดหญ้า ให้มันสะอาดเนาะในคันนานะครับ บรรยากาศบ้านเฮาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ วันนี้มีหมอกบางๆกลัวแต่ฝนอย่างเดียวนะครับมาก็มาให้อย่าหนักนะครับมาแบบผ่านๆก็ก็ยังพอไหวถ้ามาแบบหนักเลยก็โอ้น่าเห็นใจนะครับเก็บข้าวลำบากนะครับ แต่มันก็แป๊บเดียวนะครับทำนาสมัยใหม่ นี่ครับทาง ไปหมู่บ้านนะครับ กับบรรยากาศเช้านี้ที่ศรีสะเกษนำมาฝากทุกท่านทุกคนนะครับผมพบกันในบรรยากาศต่อไปนะครับสวัสดีครับ